รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไดอารี่ช่อง ห้า สเปเชียล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับผมฟิลกิติกรครับกับรายการไดอารี่ช่อง ห้า สเปเชียลนะครับวันนี้ต้องบอกว่า special อีกแล้วนะครับเพราะบรรยากาศที่ผมยืนอยู่ในตอนนี้นะครับคือโรงแรมอมรีดอนเมืองนั่นเองนะครับและที่ผมอยู่อยู่ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศงานรับรางวัลนะครับรับรางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจความสำเร็จมาตรฐานคุณภาพหนึ่งการันตีของผู้นำผู้บริหารนะครับวันนี้รางวัลของเรานะครับประกอบไปด้วยสองรางวัลนะครับได้แก่รางวัล เอ อี ซี Leader Top Award และก็รางวัล Asia Plus Model Award นั่นเองนะครับรางวัลนี้นะครับมอบให้กับผู้บริหารต้นแบบผู้นำแห่งความสำเร็จหลายๆท่านเลยนะครับอยากจะบอกว่าบรรยากาศที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับผมเห็นทั้งรอยยิ้มนะครับเห็นความภาคภูมิใจของผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมภาษณ์นะครับผู้ที่ได้รับรางวัลผู้ที่เขาประสบผลสำเร็จกันว่าเขามีความภาคภูมิใจยังไงไปติดตามกันเลยครับผม
นายอำพลเสนาณรงค์ องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า เป็นประธานมอบรางวัล เอ อี ซี Leader Top Award และ Best Success Quality and Leader Award ที่จัดขึ้นโดยสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย โดยจัดขึ้นที่โรงแรมอมรี ย่านดอนเมือง ปีนี้มีผู้บริหาร ผู้ประกอบการหลากหลายสาขา และเจ้าของธุรกิจชั้นนำที่มีชื่อเสียง มาเข้ารับรางวัลทั้งสิ้น สี่สิบ คน ซึ่งบรรยากาศคึกคัก อบอุ่น เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความดีใจของผู้ที่ได้รับรางวัล ทุกคนต่างภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้ ทุกรางวัลที่ทุกคนได้รับ ถือเป็นกำลังใจ และเป็นแรงผลักดันสำคัญ ให้พัฒนาต่อยอดธุรกิจและผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้น เพื่อประโยชน์ของผู้ใช้บริการต่อไป
การจัดงานในครั้งนี้สองเครือข่ายหลักที่เป็นผู้ดำเนินการในการคัดเลือกแล้วก็จัดทำการมอบรางวัลในครั้งนี้นะครับ โดยมีสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย เป็นผู้ประสานงานหลักนะครับ ซึ่งทางสมัชชาเองจริงๆแล้วก็มีกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมในหลากหลายมิติ อย่างในโครงการนี้เนี่ยนะครับเป็นโครงการเพื่อการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนพิการนะครับ วันนี้เองนะครับเราก็ได้รับเกียรติจากทางมูลนิธินะครับ เราได้เรียนเชิญน้องๆ แล้วก็ทางผู้แทนมูลนิธิมารับของเป็นสิ่งของช่วยเหลือ แล้วก็ทุนการศึกษาให้แก่น้องๆด้วยนะครับ
การดำเนินการกิจกรรม ของ องค์กร และภาคีเครือข่าย ซึ่ง ได้ ดำเนินกิจกรรม ในหลายๆมิติ โดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมสังคม ส่งเสริมเศรษฐกิจ และการสร้างความยั่งยืนความมั่นคงให้กับประเทศ โดยเฉพาะบุคลากรบุคคล ที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องให้การสนับสนุนให้กำลังใจ และ ผลักดันในการที่แต่ละท่านนั้นที่จะเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ประสบความสำเร็จแล้ว ยังมีการบริหารการจัดการ รวมไปถึงการดำเนินการ ต่างๆของท่านนั้นด้วยหลักของธรรมาภิบาลหลักคุณธรรมจริยธรรม
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผมเอ่อสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเอ่อนายสยามประสาทดูเบ ซี อี โอ บริษัทบาลาติอินเตอร์เทรดครับท่านครับผมวันนี้มีความรู้สึก เอ่อเป็นปิติอย่างยิ่งนะครับผมที่ได้มารับรางวัลนี้นะครับผมคำว่า leader นะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ถ้าคนเราเนี่ยคิดจะเป็น leader เนี่ย สำคัญที่สุดคือไปนั่งในใจคน อย่าไปนั่งบนไหล่คนนะครับผมสิ่งนี้สิ่งสำคัญครับผมนี่คือ formula ที่สำคัญมากนะครับผมข้อที่หนึ่งข้อที่สองในกรณีถ้าเราจะเป็นผู้นำเป็นผู้นำองค์กรหรือว่าเป็นผู้นำครอบครัวหรือเป็นผู้นำผู้นำอะไรกันแล้วแต่จิตใจเราต้องกว้าง กว้างมากครับผมหมายถึงว่าสมาชิกทุกท่านผู้ใต้บังคับบัญชาทุกท่านต้องมาอยู่ในใจเราให้ได้ นะครับผมนี่คือสิ่งสำคัญแล้วไม่มีที่รัก มักที่ชังนะครับผมเราต้องให้เกียรติกับสมาชิกหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชา ทุกท่าน ระดับเดียวกันแบบเดียวกันครับผม
จะบอกว่าความคิดนี้เหมาะสมกับรางวัลนี้มากๆเลยนะฮะเอาวันนี้เรียกว่าได้รับรางวัลอันทรงเกียรติไปแล้ว
ครับ ครับผม
เรามีความคิดที่จะพัฒนา สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ไปในทางที่ใดบ้างครับ
ครับผมอันดับแรกเนี่ยผมอยากจะให้ประชาชนคนไทยเราทุกคนเนี่ย คิดเสมอว่าในโลกนี้เนี่ยธรรมะที่สูงสุดของคนเราคือประเทศชาติ ถ้าประเทศชาติอยู่คนทุกคนก็อยู่เราก็อยู่กันทุกคนท่านพิธีกรก็อยู่อย่างสบาย มีอารมณ์ดีที่ดีมาสัมภาษณ์เรานะครับนะแต่ถ้าประเทศชาติอยู่ในสภาวะที่ไม่ดียกตัวอย่างท่านดูได้ยกตัวอย่างอาทิเช่นโควิดเป็นต้นเนี่ยมีออกพรกฉุกเฉินมาห้ามนั่งเกินสองคนสามคนสี่คนห้าคน ท่านท่านอาจจะเห็นแล้วครับผมนี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ
วันนี้กับรางวัลนี้อยากจะถามท่านนะครับว่าธุรกิจที่ท่านทำอยู่ตอนนี้นี่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับท่านครับ
ครับ ธุรกิจที่ผมทำตอนนี้นี่คือธุรกิจน้ำหอม perfume ครับผมนำ perfume เข้ามาจากต่างประเทศผมเป็น distributor perfume ประมาณสิบกว่าแบรนด์
ยี่ห้อ perfume เลยใช่ไหมครับ
ครับผมยี่ห้อจะมีประมาณสิบแบรนด์ครับผม
อ๋อสิบแบรนด์เลยนะครับ
สิบแบรนด์ครับผมเขาให้ผม
กลิ่น กลิ่นก็จะแตกต่างกันไปอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
กลิ่นจะแตกต่างกันออกไปนะครับผมผมอยากจะบอกสมาชิกทุกท่านรวมไปถึงผู้ชมทุกท่านนะครับผม ของดีๆของแพงๆไม่ใช่ว่าจะดีถมไปนะครับผมให้ท่านเลือกครับผมอย่าไปยึดติดกับคำว่าถ้าแพงจะเป็นของดีไม่สำคัญครับผมเราเน้นคุณภาพเพราะเราเป็นคนจ่ายตังค์ซื้อเงินของเราการตัดสินใจต้องเป็นของเราครับผม
อ่า อันนี้ราคาของเรานี่คือราคา
หลักร้อยจับต้องได้ครับผม
อ่าราคาจับต้องได้ด้วยนะครับ
ครับผม
ช่องทางครับท่านช่องทางในการติดต่อลูกค้าซื้อขายหรือใครอยากจะเป็นตัวแทนในการจำหน่ายสินค้าเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างครับ
มีครับผมอันดับแรกในติดต่อมาหาผมก็ได้ครับผมเอ่อศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด ย้ำอีกรอบศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด ก่อนอื่นเนี่ยผมขอบอกสรรพคุณน้ำหอมผมนิดนึง เอ่อคำว่าน้ำหอมผมเนี่ยมีแอลกอฮอล์ food grade เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ up ซึ่งสามารถ protect โควิดได้ ท่านทั้งหลายไปเนี่ยเหมือนกับพิธีกรเนี่ยมองไปทางด้านนั้นจะเห็นเจลแอลกอฮอล์วางอยู่
ครับ
ใช่ครับเจลแอลกอฮอล์ เป็นอะไรที่ว่าเราใช้ได้เฉพาะมือ
ครับ
ภายนอกแต่ว่าท่านฉีดเสื้อผ้าท่านไม่ได้สีจางแน่นอนครับผมเพราะเจลแอลกอฮอล์ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือเมทิลแอลกอฮอล์ซึ่งใช้ดังด้าน medical เวลาท่านพิธีกรไปฉีดยาหรือไปบริจาคเลือดเนี่ยเขาจะเอาแอลกอฮอล์เช็ดก่อน
ใช่ครับ
ฆ่าเชื้อก่อนแล้วค่อยเอาเข็มทิ่มเข้าไป
ครับ
แต่ว่าแอลกอฮอล์ของผมที่ผสมในน้ำหอมเป็น food grade ซึ่งเรียกว่าเอทิลแอลกอฮอล์ที่เราไปพบในเหล้าในเบียร์ที่ดื่มเข้าไปได้
ครับ ครับ
ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับท่านผู้ชมสิ่งนี้สำคัญครับผม
ครับ ครับ ครับผมคุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือความคิดของผู้บริหารนะเหมาะสมกับรางวัลนี้อย่างยิ่งเลยวันนี้ทางรายการนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับรายการในวันนี้รายการที่นำเสนอนะครับความสำเร็จของผู้นำนะครับที่เขาประสบสำเร็จกันในวันนี้นะครับต้องบอกว่าพิเศษสุดๆเลยนะครับวันนี้ที่ท่านผู้ชมได้ชมกันในวันนี้อยากจะบอกว่านะครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับพบพบกับผมฟิวกิติกรได้ใหม่นะครับในรายการ ไดอารี่ช่อง ห้า สเปเชียล นะครับสำหรับวันนี้รายการขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ